ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบักอ้าย Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึง อุปกรณ์กาแฟนะครับ ว่าเรามีอะไรบ้างถ้าเราจะเปิดร้านนะครับ หรือเราจะซื้อมาทำกินเองนะครับ พูดถึงว่า ถ้าเราจะซื้อมาทำกินเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีสามอย่าง นะครับ สี่อย่างกับเมล็ดกาแฟนะครับ <laughs> เราก็ทำกินเองได้แล้ว ขออภัยนะครับอยู่ข้างทางครับเสียงดังสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมเปิดร้านกาแฟนะครับ ที่ผมเกริ่นมาข้างต้นนะครับ เรามีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์มันก็สามอย่างนะครับ เราก็เอามาทำกินได้แล้วนะครับตั้งคงตั้งแคมป์นะครับ แต่ถ้าเราจะเปิดร้านนะครับ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ อันเนี้ย เป็นหม้อโมก้าพอตนะครับผม หม้อโมก้าพอตแล้วก็เครื่องบดมือนะครับ ใช้แบบไหนก็ได้นะครับ มันมีหลายแบบนะครับทุกวันนี้ เป็นแบบคลาสทรงคลาสสิกเป็นแบบสแตนลงสแตนเลส เนี่ยของผมเป็นแบบ พลาสติกนะครับ กับแก้วนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือไฟนะครับ เป็นแก๊สนะครับ อันนี้ผ่านการใช้งานมาเยอะแล้วนะครับปกติมันจะเงากว่านี้นะครับ หม้อโมก้าพอตมันก็มีหลายแบบนะครับมีหลายแบบครับผมอันนี้ก็เป็นแบบสแตนเลสนะครับ อันนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ข้างในมันก็จะมี เนี่ยครับกลวยใส่กาแฟนะครับ นะครับ อุปกรณ์นะครับกาแฟ เรามีสามอย่างนี่เราก็ ทำกินเองได้แล้วนะครับ ชอบแบบไหน ก็ทำได้นะครับ เอ่อเราชอบแบบหวานเราก็ใส่ ความหวานเยอะๆความหวานก็ได้จากอะไร น้ำตาลนะครับนมข้นหวานนะครับ อ่าหรือว่าจะเป็นน้ำเชื่อมอะไรอย่างนี้นะครับ เราชอบแบบไหนนะครับ เราก็ใส่ได้ หรือเราไม่ชอบหวานเราก็กินแบบกาแฟดำเลยก็ได้ หรืออยากกินมันๆก็ใส่นมสดนะครับ ที่มันไม่มีหวานนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่หลักๆนะครับเราต้องมีเนี่ยครับหนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือกาแฟแหละครับเมล็ดกาแฟบดนั่นแหละครับ แต่ถ้าเราจะขายนะครับ เราต้องมีนี่นะครับ ที่ชงนะครับเพิ่มขึ้นมา จะเป็นแบบไหนก็ได้ครับไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแบบนี้นะครับ หรือถ้าเรา กะไม่ได้เราก็หาแบบที่มันมีตัว ปริมาตรตัวนี้นะครับ เป็น ห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นออนนะครับเนี่ยยี่สิบออนสี่สิบออนหกสิบออนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ผมมาแนะนำนะครับ ไม่ไม่ใช่แนะนำหรอกครับ คือมา บอกนะครับ กับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่คนที่อยาก เปิดร้านกาแฟหรือซื้อ เครื่องกาแฟนะครับ มาทำกินเองนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ถูกนะครับ ดีกว่าเราไปซื้อเครื่อง เครื่องทำกาแฟเครื่องหนึ่งเครื่องไฟฟ้าก็แพงนะครับ อย่างถูกก็ไม่น่าจะต่ำกว่า สามพัน สี่พัน นะครับอย่างถูกนะครับ แบบสำเร็จที่เขาโฆษณากันนะครับ ไอเนี้ย เราซื้อมาหมดนี่ยังประมาณพันนะครับ เราก็ซื้อหาไอ้ที่มัน ถูกแล้วก็ใช้ดีนะครับ อย่างผมก็ไม่ใช่ยี่ห้อไม่มียี่ห้อนะครับ แต่ใช้ได้ครับ บด เราก็จะใส่ตรงนี้นะครับ เราก็ปรับเอานะครับ ชอบละเอียดขนาดไหนนะครับ แล้วก็หมุนอย่างเงี้ยนะครับผม อย่างไฟเราก็เนี่ยตั้งตั้งตรงเนี้ยนะครับผม เราก็ตั้งไว้มันจะมันร้อนมันพุ่งขึ้นเองนะครับมันใช้แรงดันนะครับ ตัวเนี้ย อ่าวันนี้ผมก็มาแนะนำนะครับ การที่เรานะครับ จะเปิดร้านกาแฟ หรือจะซื้อหามาทำกินเองไปแคมปงแคมปิ้งอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็มีเพียงแค่นี้ เราก็มีกาแฟกินได้แล้วนะครับผม บางคนนะครับ ช่วงนี้นะครับไม่กล้าออกไปไหน นะครับเรามีอยู่แค่นี้ เราก็ทำกินเองอยู่ในบ้านหรือแคมปิ้ง นอกบ้าน กับเพื่อนฝูงได้นะครับ ขนาดนี้มันประมาณสาม cup นะครับผม สาม cup ก็สาม cup ก็เท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ใส่ กาแฟก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่อย่าใส่อัดเยอะมากน้ำมันไม่ค่อยขึ้นนะครับ อัดให้พอดีพอดีนะครับผม โอเคครับ วันนี้นะครับ ก็ จบแค่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะครับ ช่องผมด้วยนะครับ ช่องบักอ้าย Channel นะครับทั้งเพจ Facebook และ YouTube นะครับ ติดตามได้นะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ มันจะได้เด้งนะครับ ให้พี่น้องได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ขอจากไปแค่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ